เออเออเออเอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อือ เอ้ฮ่าเฮ้เฮ้วู้วู้วู้เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ อืม เออ เอ้ยมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะเออ โปเกมอนมันอยู่ไหนวะโปเกมอนอยู่ไหนวะโปเกมอนอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเออ มึงเข้ามาในบ้านกูทำไมเฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นกันมันอยู่นู่นไปกันไปกัน เฮ้ยเฮ้ยมึงมาทำไมอ่าเออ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 บ้านกู ฮึฮะอืดอืดจ้า อืดจ้า อืดอะไรกันวะวันนี้เฮ้ยอ้าวมึงเข้ามาทำไมเนี่ยกูอาบน้ำอยู่ วันนี้เจอแต่คนหาโปเกมอนนะเอ้ย เฮ้ยมาอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยมึงจะมาเยี่ยอะไรกันเนี่ย อะอ๋อโปเกมอนเนาะ ฮะ เออมันล้อเลียนเรานี่หว่าเอ้ยมันตีตูด เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ฮะฮะฮะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย อ้าวต้องตาม เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เออมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะไปตามหาตามหาเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย เอออ้าวอย่าอย่าอย่า อ่ะ เออมันอยู่ไหนวะ เอ้า อะไรวะนะ เฮ้ยหลุมหลุมอย่าหลุมหลุมเออ เออข้างล่างน่ากลัวเออ เออ อ่าตกหลุม เออโอ้ แกะสลักแกะสลักเขาออกมาฮะอะไรวะนะ อ้ามนุษย์นี่หว่า ไปไหนกันนะวะโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำหมี เฮ้ยเฮ้ยมีหมีอยู่เฮ้ยหมี เออมันอยู่ไหนวะโปเกมอนโปเกมอนอยู่ตรงไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนเฮ้ยรอยเท้ามันมันไปไหนวะ พิซซ่าจะไปซื้อพิซซ่ามาต้องกินนี่มันอร่อยหน่อย เออ พิซซ่ากู โอ้ เฮ้ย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  เฮ้ย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะโอ้เจ็บเออเฮ้ย รถไหลรถไหลมารถไหลมาอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เออ อ้าวสวยแล้วอ้า มันอยู่ข้างบนนี่หว่ามันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน อ้า เออ เอออ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเขาเป็นไรเปล่าเขาเป็นไรเปล่าเออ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 เฮ้ยเป็นไรเปล่าเป็นไรเปล่าเฮ้ยจะแข็งแรงดีนะ มันอยู่ไหนต่อวะไปหากันต่อฮะ อะไรวะน่ะ โปเกมอนมันอยู่บนนี้นี่หว่าจับมันเลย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 โอ้โหเย้ เย้ วันนี้แกก่อปัญหาฉันเยอะแล้วเอาโทรศัพท์มา เฮ้ยมึงก่อปัญหาให้กู อ่า ไม่โทรศัพท์โทรศัพท์กูโทรศัพท์กูโทรศัพท์กู ทำไงดีนะให้เขาหายร้องไห้อ่ะอืมเช้าวันต่อมา ฮะอะไรอะ อะไรอะ ฮะแผนที่อะไรอะ อ๋ออ๋อ ตามไปดิตามไปดิ ฮะมันไปทางไหนอะมันไปทางไหนอะฉันก็ได้เหมือนกันนะเพื่อน ฮะ มันก็ได้เหมือนกันฉันก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเอามาประกอบกันสิมันเป็นชิ้นส่วนกันอยู่ โอ้ โอเคมันไปทางนี้ โอเคมันอยู่ตรงนี้โอเค ไปไปไปกันไปกันขุดเลยขุดเลยขุดเลยไล่จะหากันขุด อืมสมบัติมันอยู่ตรงไหนเนาะ อืมฮะ อืม เออใช่เปล่า เจอไหมหาไม่เจออ่ะ อืมฮะ เออเราไปด้วยกัน อืม ฮะ เอ้ยกากบาทนี่ว่ะ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ ฮ่า อืมอืมอ้า ช่วยกูด้วย อยู่ไหนวะเฮ้ยกากบาท สมบัติมันต้องอยู่ในถ้ำแน่นอน หมีอ้า อ้า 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 เออเออ เออเออ อ้า ฮะ ข้างบนนี่ กากบาทต้นไม้เป็นไขว้กันเนี่ยเอ้ หาเจอแล้ว มาพวกเรามาขุดกันเลย เอ๊ะมันทำอะไรกันอยู่อ่ะ อืมขุดขุด ขุด ขุด เข้าไป เฮ้ โอ้ เย้กล่องอะไร อ่ะฮะ ฮะปืน กับโทรศัพท์ ว้าว ปืน เออใครยิงวะ มึงยิงทำไมอ่ะ หาโปเกมอนต่อดีกว่า เฮ้สวัสดีฉันเอง กัดตายด้วย แย่แย่ ไปแล้ว ตามไม่ทันสิ จริงก็ตามไม่ทัน อ้าว oddbods มีก๊อกหนึ่งแถม อะไรวะนั่นเลยเหรอวะ เฮ้ยโปเกมอนนี่ ตัวอะไรวะแอะ สนุกสนุก